มา วันนี้ ตาอ้วนชวนหิวมาแวะข้างทางเลย นี่
เนี่ย
พี่ชายชื่ออะไรเอ่ย
เรียกรถอะไรนะ
ชื่ออะไรนะพี่ชายชื่ออะไร
ค้าก็จะลงเฟซ
มด
ฮะ
มด
ชื่อม่อนเหรอนี่คุณผู้ชมดู ผมชอบมากเลยรถแบบเนี้ยแบบโอ้
เออเนี่ย
ได้เงินอ่ะแบบเนี่ยได้เงินอย่างเงี้ยได้เงิน
ได้
พุ่มพวง
เนาะแล้วพี่น้องมี ได้เงินเนาะ
เอาได้ทุกที่เลยนะ
อ๋อ พี่ก็ซื้อทำ กับข้าวที่ร้านใช่ไหมเออนี่
ไอ้อย่างนี้กล่องเท่าไหร่อะคะ
ครับ
โอ้20 บาท
ครบเลย โอ้ยโคตรเยอะเลย20 บาทนี่
นั่นแหละ
อะไรผัดไทยเหรอ
เออไม่ได้น้อยนะอิ่มเลยนะ
โอ้โคตรเยอะเลย โอ้ยเยอะอ่ะเยอะอ่ะอันนี้คือพี่ก็ไปรับจากตลาดมาใช่ไหมแล้วก็มาคัดแยก ร้านที่อร่อยอร่อยมาให้ลูกค้าในราคาที่จับต้องได้เนาะ เออนี่
พ่อค้าบอกลูกไหน
มีลูกไหนด้วยนี่
อาชีพหนึ่งไง
เออ
ใช่เป็นอาชีพหนึ่งเลยครับที่ สุจริตแล้ว
ทำเงินดีนะ
ทำเงินได้เลยแหละบอกตรงเข้าถึง
วัยรุ่นเขายังรู้จักทำนะ
ใช่เข้าถึงลูกค้าเนาะ
ใช่
เข้าถึงลูกค้าได้เป็นอย่างดีมากเลย
เอาแล้วเนี่ยอายุน้อยนะเนี่ยรู้จักกล้า
มาจากไหนเนี่ย ดงน้อยเหรอ
บ้านอยู่ไหนคะ
อ๋อ
อยู่แปดริ้ว
เขาอยู่แปดริ้วโอ้โหวิ่งถึงบางค้าเลยอ่ะ เนี่ยเป็นหนึ่ง
25อายุ 25
โอ้โหนี่วัยรุ่นเลยนะวัยรุ่นสร้างตัวนะผม40แล้วนะ สุดยอดเลยอ่ะ
โดนให้มาเที่ยวเลยเนี่ย
เออ เออเนี่ยแหละดู นี่ครับวัยรุ่น
20 บาท
20ค่ะ
20 บาทมีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้าง
20เขาบอก
20หมดเลยเหรอ แล้วน้องเหรอ เฮ้ยอันนี้20ลูกชิ้นไอ้เดี๋ยวลองอุดหนุนอันนี้อุดหนุน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เอาอันนี้ลองกินดูอันนี้1ถุงอ่ะลองดูอ่ะ
ฮะ นี่เขามีอุปกรณ์
เออนี่
นี
น้อง่ม่อนน้องม่อน
วิธี
อันนี้เอาด้วยอันนี้ด้วย
นี่ถ้าลูกค้าจะซื้อนะเขาจะมีวิธีอะทำยังไง
อ่ะ
แค่นี้
แค่นี้เองโหไม่มีหล่นแน่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือ20ผลไม้มีพุทรามีละมะอะไรวะมะไฟเหรอ
ละไม
ละไมเหรอ
เอ้ย
มะไฟเออโหครบเลย
เงี้ยก็มีนะ
ขนมจีนดูดิครบเลยครับคุณผู้ชมอันนี้แสดงว่าหมดไปบ้างแล้วเนาะ
20 บาท
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่20 บาทกินได้เนาะ
มีเงาะนี่ 20 บาทนี่คุณไม่ต้องซื้อทิ้งเป็นโลดิคุณซื้อ20 บาทดิฝรั่งนี่ครบเลยนี่20 บาทเอ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยบักหุ่งก็มีแล้วเนี่ย
เออนี่ บอกหุงก็มีเอานี่แต่แตงกวาโอ้โหครบหมดเลย ชะอม ขนมจีนโอ้โหครบหมดเลย
ผัก มีผักมีผลไม้
น้องม่อนวิ่งเส้นไหนบ้างน้องม่อน วิ่งจากแปดริ้วมาพนม โอ้โหนี่ครับ ใครอยากกินขนมปังมีครบหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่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 เขาจะรับจากร้านที่เขารู้จักแล้วอร่อยอ่ะ พอเหมาะสมกับในราคาเนาะแล้วเราขายได้เนาะโอ้โหโอเคเลยอย่างนี้ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับที่ สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับนี่นี่นี่มี อะไรนะแซนด์วิชเหรอ อันนี้ไข่นกกระทาใส่ซอสปาท่องโก๋ ลูกไหนพริกเพิกมีหมดนะ มันก็เกิดจากการที่เขาเอาของสวนบ้างของซื้อบ้างเนาะมารวมกันเนาะ
เขาเรียกอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ปะ
เรียกซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ของ นี่แหละครับผมนี่ครับของบ้านเรานะครับเดี๋ยวนี้ สุดยอดเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่
ดูไว้นะครับนี่ครับ
20 บาท
นี่20 บาทนี่นี่ดูดูดูโอ้โห นี่ครับ อันนี้น้องม่อนก็อายุ25เนาะ โหเก่งจังเลยอ่ะ
ใครเจอโบกเรียกได้นะ
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน อ๋ออุดรโอ้โหมาทำมาค้าขายแถวนี้เลยเนาะไกลเลยขยันขยันสู้สู้เก่งเก่ง
ถุงเบลเลอร์เลยไม่ได้
รวยรวย เนี่ยอันนี้เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ถุงเบลเลอร์เลยแบงค์แดงมีทอน
เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชม เอาตาอ้วนชวนหิวเนาะก็ขอขอบคุณน้องม่อนมากนะที่ให้ถ่ายนะเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนที่อยากทำก็เนี่ยลองดูนะครับเนี่ยเด็กวัยรุ่นอายุ25นะ ค้าขายแบบเนี้ยถือว่าสุดยอดเลยครับ
มะนาวนี่ถุง นี่ช่วงนี้มะนาวแพงดู
เฮ้ย มะนาวแพงถึง 20 บาทเลยเนี่ย
มะนาวแพงนะคะ20ได้
โอเคเลย เอาปิดคลิปขอบคุณน้องม่อนมากครับวันนี้ตาอ้วนมาแวะเจอพอดีก็เลยถ่ายให้เป็นกำลังใจสำหรับคนอยากสู้ชีวิตท้อแท้ก็ลองเนี่ยดูเขาเป็นตัวอย่างดูนะครับ
หัว
เขาแค่อายุ25เองเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับที่ว่า สุดยอดจริงๆครับอ้าวปิดคลิปขอบคุณน้องม่อนมากนะตาอ้วนไปก่อนนะ สวัสดีครับผม